พี่จำได้ว่าพี่เข้างานเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
พี่เริ่มงานตั้งแต่ปี สี่สอง
พี่โอเริ่มทำงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนอะ
พี่อยู่ตั้งแต่ปี สี่สิบน่ะ
แซวแซวกันมาแล้วก็ถูกคอเริ่มคุยกันได้มาใช้ชีวิตร่วมกันโอ้ก็กลับบ้านดึกทุกวันเลยเงินดีไหมก็เงินดีพ่อก็เลยมองว่าเออมาอยู่ด้วยกันมันก็น่าจะโอเคนะ
ต้องบอกบริษัทนำพาสิ่งดีๆให้กับชีวิตของพี่โอเจอคู่ชีวิตที่ดีพี่สาวทำงานมาก่อนแล้วก็ชักนำพี่โออะค่ะให้มาทำที่นี่พี่สาวพบรักกับพี่เขยที่นี่ครอบครัวเป็นครอบครัว KTBGS
ตอนนั้นออฟฟิศเราอยู่ที่สะพานกษัตริย์ศึกชั้นสี่ถ้าฟอร์ฟอร์นี้ก็ใหญ่กว่าห้องนี้นิดนึงมีพนักงานอยู่ประมาณสักยี่สิบคนต่อมาคนเริ่มเยอะเยอะขึ้นชนิดที่ว่าเดินผ่านแต่ละโต๊ะพื้นที่ประมาณแค่นี้เองอะเพราะว่ากษัตริย์ศึกแค่นี้แล้วขนส่งประมาณแค่นี้มั้งต้องสไลด์ตัว
เราแยกกันอยู่ระหว่างอาคารกษัตริย์ศึกใช่ไหมครับกับขนส่งที่นานาเขาต้องการให้มันทุกอย่างมารวมกันก็เลยต้องขนของขนอุปกรณ์ต่างๆต่างๆนานาทั้งทรัพย์สินโต๊ะเต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างมาให้ครบคือหมายความว่าคนมาทำงานเนี่ยพร้อมที่จะทำงานได้เลย
จากที่นู่นย้ายมาเนี่ยก็น่าจะสักร้อยคนปัจจุบันที่นี่พี่ว่าน่าจะสี่ร้อยคนถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงสิปริมาณคนมันเพิ่มมากขึ้นงานก็เพิ่มมากขึ้นการให้บริการก็หลากหลาย
แทบจะเหมือนกับเขย่งก้าวกระโดดจากรถขนเงินที่มีอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าคันมันกลายเป็นพันคันขึ้นมาหน้ามือเป็นหลังมือ
โอกาสที่เห็นการเปลี่ยนแปลงมันเยอะเพราะหนึ่งอายุงานมานานการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มีตลอดเวลาอยู่แล้วช้าๆค่อยเป็นค่อยไปเราเองรู้สึกว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรามีเวลาปรับตัว
แต่พักหลังเนี่ยมันเป็นลักษณะก้าวกระโดดตามสภาพแวดล้อมที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไป
เราเป็นมนุษย์อยู่บนโลกมนุษย์เราต้องยอมรับไหมหรือเราต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง
อยู่ใน comfort zone อย่างเดียวไม่สนใจโลกฉันจะอยู่อย่างนี้มันมันก็ไม่ได้โลกเขาไปถึงไหนถึงไหนกันแล้ว
พี่ว่าหนึ่งต้องยอมรับก่อนเตรียมความพร้อมแล้วก็ปรับตัวอย่ามีทัศนคติที่ว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนทำไมอันนี้มันก็ดีอยู่แล้วอย่ายึดติดกับความสำเร็จในอดีต
ไม่ได้ขัดแย้งแต่ถามว่าทั้งหมดไหมมันก็ต้องมีทั้งเหตุทั้งผลมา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  support มันต้องเปลี่ยนนะครับมันต้องปรับเปลี่ยนตลอดนะครับสังคมมันเป็นอย่างนี้นะครับจากเดิมใช้แต่เงินสดเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์บ้างอะไรบ้าง
มันต้องเริ่มจากตัว mindset ของเราอะกระบวนการคิดการตกผลึกออกมาถามว่าช่วงแรกทุกคนอะค่ะมันยากหมดเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานพอทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะคุ้นชินแล้วมันก็จะสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราไม่มีความถนัดเรียนรู้จากสิ่งรอบข้างหรือเรียนรู้จากลูกน้องของเราเนี่ยแหละค่ะ
ความสำเร็จในอดีตมันสำเร็จจริงๆนะแต่มันอาจจะใช้กับอนาคตไม่ได้สิ่งสำคัญนะที่มองว่าทัศนคติของตัวเราอย่าไปต่อต้าน
ถ้าองค์กรเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนแต่เชื่อว่าทุกคนอ่ะธรรมชาติทุกคนอ่ะมันมันเปลี่ยนตัวเองได้อยู่แล้วล่ะเชื่อว่าทุกคนอยากให้ตัวเองรอดเราเจอสังคมไร้เงินสดเจอโควิดอีกพี่ว่าต้องมีสติด้วยแหละในเรื่องของการตั้งรับกับปัญหาที่องค์กรมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตตั้งรับกับสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าจะร้ายแรงอะไรยังไง
วิธีการทำงานเนี่ยเราเริ่มจากตัว paper ที่เป็นกระดาษเยอะมากในการนำเสนอบันทึก
สิบกว่าปีที่แล้วเนาะระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเรามากส่งเมลไม่เป็นแนบไฟล์ไม่เป็นสมัยก่อนเราใช้วิธีส่งแฟกซ์ใช่ปะส่งเมลก็ต้องเรียนรู้จำได้ว่า เอช อาร์ ดี เนี่ยเคยส่งพวกเราไปเรียนที่มอราม
ปัจจุบันเรามีระบบเขาเรียก e-document เนาะที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้รวมแม้กระทั่งเรื่องของการรับส่งข้อมูลแต่ก่อนเราใช้ตัว Outlook ตอนนี้เราใช้เป็น Gmail แล้ว
การซ่อมบำรุงก็สะดวกขึ้น การเชื่อมต่อในการซ่อมอะไรต่างๆนะก็สะดวกขึ้น
ตัวที่เราใช้ในการจ่ายเงินเดือนอ่ะมันก็มีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งคีย์ตัวเลขด้วยจิ้มรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ใช้วิธี Import จาก Excel เข้าระบบไปเลยโปรแกรมเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเขาเราเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องเรียนรู้ตามเขา
ที่พี่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่ารถเสียข้างนอกเขาใช้ location มาเราไปได้เลยทันที ถามว่าสะดวกไหมสะดวกครับ ดีกว่าเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนยังใช้วออยู่เลยนะครับ
พี่ดูแลเขาแต่พี่ไม่รู้ว่าปริมาณงานเขาว่าเป็นยังไงตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะไปแบบมีข้อมูลว่าตัวเองไปไหนตรวจสอบได้ปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่คนที่เขาดูแลเห็นปุ๊บเราเปิดเราตอบเขาได้เลยว่าคนนี้ไปช่วงเวลานี้เพราะมันระบุเวลากำลังพัฒนาอยู่เซ็นรับจากมือถือแล้วก็จะวิ่งเข้าระบบอันนั้นก็จะเร็วขึ้นก็อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงในส่วนของ Messenger
คือบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องนับหนึ่ง สอง สาม สี่แต่บางเรื่องมันควรจะไปหนึ่งแล้วไปห้าไปหกได้เลยแต่อันนี้ก็ต้องเลือกดูว่ามันคืองานอะไรเพราะการทำงานบางทีอ่ะคนที่ทำงานเก่าๆเนี่ยความคิดเขาก็ยังอยู่ในกรอบแต่ถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีคนไปสะกิดเขาเพราะเราจะเสียเวลาตรงนั้นมากแทนที่เราไปทำเรื่องอื่น
มันมีแบบไหนไหมที่ทำแบบนี้แล้วมันเร็วกว่านี้มันหนึ่งแล้วไปสามไม่ได้เหรอถ้ามันมีแต่เราทำเองไม่ได้ไปหาตัวช่วย
พี่โอพร้อมเสมอสำหรับการเปลี่ยนแปลงไม่เฉพาะณวันนี้คือเปลี่ยนแปลงจากในอดีตมาแล้วปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลง
เราเป็นสิ่งมีชีวิตครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอด เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามอยู่แล้วครับ
กระชับขึ้นรวดเร็วขึ้นสะดวกเราอะที่ว่าอันนี้มันสมเหตุสมผล
การเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติทุกคนก็ต้องยอมรับให้ได้ถ้าเราไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือต่อต้านเนี่ยเราเองก็ไม่มีความสุขกับการทำงานงานก็ผิดพลาดผลเสียมันก็ตกที่เราก็ตกที่องค์กรด้วยถ้าเราไปด้วยกันด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยมันจะพาพวกเราไปได้ทุกคนก็ต้องช่วยกัน